รู้ไหมครับว่ามีคนมากมายที่รายได้เท่าคุณ แต่เขามีเงินล้านไปแล้วตั้งแต่อายุอย่างน้อย เพราะเขาแค่ใช้วิธีคิดที่ต่างออกไป ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าเงินหายไปทุกเดือน ทำงานหนักก็แล้ว พยายามเก็บก็แล้ว แต่ก็ยังไปไม่ถึงฝัน คลิปนี้คือคำตอบ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาไปรู้จักกับ 5 เทคนิคที่จะพิชิตล้านแรก และมันอาจเปลี่ยนทั้งอนาคตการเงินของคุณไปตลอดชีวิต ที่สำคัญมันไม่ยากอย่างที่คิด เราไปฟังกันครับ เทคนิคที่ 1 ตั้งเป้าหมายให้ชัด แล้วเดินให้ถึง ก่อนที่คุณจะเริ่มเก็บเงินล้านแรก คุณต้องรู้ก่อนว่าคุณต้องการล้านนั้นไปทำอะไร บางคนอยากมีเงินล้านเพื่อความมั่นคง บางคนอยากเอาไปลงทุนต่อ บางคนแค่อยากพิสูจน์ตัวเองว่าก็ทำได้เหมือนกัน ไม่ว่าจุดมุ่งหมายคืออะไร สิ่งแรกที่ต้องทำคือการตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน ขั้นตอนแรกคือกำหนดเป้าหมายให้มีตัวเลขและเวลา เช่น ตั้งเป้าไว้ว่าจะมีเงินเก็บ 1 ล้านบาทภายใน 7 ปี หมายถึงต้องเก็บปีละ 142,857 บาท หรือเดือนละประมาณ 11,905 บาท พอแตกออกมาเป็นรายเดือนจะเริ่มเห็นว่าทำได้จริง ตัวอย่างจากต้นชายวัย 28 ปี ทำงานเงินเดือน 28,000 บาท ไม่เคยมีเงินเก็บเกิน 10,000 วันหนึ่งเขาตั้งเป้าไว้ว่าจะมีเงินล้านตอนอายุ 35 เหลือเวลา 7 ปีพอดี เขาแตกเป้าหมายเป็นแผนเล็กๆ เก็บจากเงินเดือน 5,000 ลดรายจ่ายฟุ่มเฟือย 2,000 หารายได้เสริม 5,000 รวมแล้วเดือนละ 12,000 บาทพอดี ต้นเขียนเป้าหมายแปะหน้ากระจกไว้ว่าล้านแรกของผมเท่ากับอายุ 35 และวัดผลทุกเดือน ถ้าเดือนไหนขาดจะหาวิธีปรับ เช่น รับจ็อบเพิ่มหรือไม่สั่งอาหาร การมีเป้าหมายชัดจะทำให้รู้ว่าต้องเดินไปทางไหน แผนที่แตกออกจะช่วยให้รู้ว่าต้องทำอะไร และเป้าหมายที่เขียนไว้จะเตือนใจในวันที่เหนื่อย ล้านแรกไม่ได้ยาก แต่ต้องเริ่มจากความชัดเจน เทคนิคที่ 2 แบ่งเงินด้วยสูตร 50 30 20 แบบ Active ถ้าคุณเคยเก็บเงินแต่ไม่เคยเหลือ แสดงว่าคุณไม่มีระบบในการจัดการรายได้ สูตรนี้คือการแบ่งรายได้เป็น 3 ส่วน 50% สำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็น 30% เพื่อความสุข และ 20% สำหรับออมและลงทุน แต่ถ้าแค่แบ่งเฉยๆ แล้วใช้ไปเรื่อยๆ ก็ไม่ผล ต้องใช้แบบ Active คือควบคุมและปรับได้จริง เช่น แยกบัญชีให้ชัด ตั้งชื่อบัญชีว่าชีวิตประจำวัน ของที่อยากได้ และเงินล้านของผม วางแผนก่อนเงินเข้า ไม่ใช่รอให้เหลือ และต้องปรับตามสถานการณ์ ถ้าเดือนนี้ไม่มีอะไรพิเศษ ก็ลดความสุขลง แล้วย้ายไปเพิ่มในเงินเก็บ ต้นเปิด 3 บัญชี แล้วตั้งระบบโอนอัตโนมัติทุกต้นเดือน และยึดกฎว่าเงินเก็บห้ามใช้เด็ดขาด ถ้าใช้บัญชีความสุขไม่หมด เขาจะโอนกลับไปเพิ่มเงินเก็บ 3 เดือนผ่านไป ต้นเก็บเงินได้มากกว่าที่คิด เพราะเห็นตัวเลขชัดเจน มีวินัย และไม่เครียดตอนสิ้นเดือน เทคนิคนี้ work เพราะช่วยให้คุณรู้ว่าคุณใช้จ่ายกับอะไร คุมเงินได้แบบไม่ทรมาน และไม่ต้องรายได้สูง ก็เริ่มเก็บเงินล้านได้ เทคนิคที่ 3 ตัดรายจ่ายไม่จำเป็น ล้านมาไวขึ้น บางคนคิดว่าต้องหาเงินเพิ่ม แต่ลืมดูว่ารายจ่ายฟุ่มเฟือยกำลังกินเงินเก็บโดยไม่รู้ตัว เทคนิคนี้คือการเช็ครายจ่าย แล้วตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออก เช่น กาแฟแก้วละ 90 บาทวันละแก้ว เดือนหนึ่งก็1,800ชานม ขนม ฟู้ดเดลิเวอรี่ หวย บุหรี่ เบียร์ หรือค่าสมาชิกรายเดือนที่ไม่ได้ใช้ รวมกันแล้วบางคนเสียเงิน 8,000 ต่อเดือน ถ้าเอาไปเก็บหรือลงทุนจะกลายเป็นหลักแสนในปีเดียว ต้นเริ่มจดรายจ่ายในมือถือทุกวัน พบว่าเขากินกาแฟแทบทุกวัน และสั่งอาหารออนไลน์เกือบ 15 ครั้งต่อเดือน เขาเลยเปลี่ยนพฤติกรรม ชงกาแฟเอง ห่อข้าวไปกิน และเลิกซื้อหวย ประหยัดได้เดือนละเกือบ 6,000 บาท แล้วเอาเข้าบัญชีอัตโนมัติ แค่ตัดของไม่จำเป็น เขาก็เพิ่มเงินเก็บเท่ากับโบนัสทั้งปี เทคนิคนี้สำคัญเพราะคุณไม่ต้องรอรวย แค่รู้ว่าเงินรั่วตรงไหน แล้วอุดมันไว้ ล้านแรกจะมาไวแบบไม่ต้องเหนื่อยเพิ่มเลย เทคนิคที่ 4 สร้างรายได้เสริมแบบ Passive Income ไม่ใช่แค่รับจ็อบหนักขึ้น แต่คือการใช้แรงครั้งเดียว แล้วปล่อยให้รายได้ไหลเข้ามาเรื่อยๆ Passive Income ไม่ต้องใช้ทุนเยอะ แต่ต้องใช้ไอเดีย ความตั้งใจ และความสม่ำเสมอในช่วงเริ่มต้น ลองเริ่มจากของที่คุณมีอยู่แล้ว เช่น บ้านหรือที่ดิน ถ้าคุณมีห้องว่างหนึ่งห้อง ลองปล่อยเช่ารายวันให้คนต่างจังหวัดที่เข้ามาทำธุระในเมือง หรือปล่อยจอดรถรายเดือนหน้าบ้านให้พนักงานออฟฟิศ หรือถ้าคุณเป็นคนชอบออกกำลังกาย มีความรู้และฝึกโยคะเป็นประจำ
คุณสามารถตั้งกล้องมือถือ ถ่ายคลิปโยคะสำหรับผู้เริ่มต้น เน้นง่าย ปลอดภัย ทำได้ที่บ้าน แบ่งออกเป็น 5 ตอน ตอนละ 10 นาที แล้วอัพขึ้น YouTube หรือขายเป็นคอร์สเล็กๆ บน Shopee Gumroad หรือ Facebook ทำครั้งเดียว แต่มีคนเข้ามาดูได้เรื่อยๆ ถ้าใส่ลิงก์ Affiliate เสื่อโยคะไว้ใต้คลิป คุณก็จะมีรายได้อีกทาง จากคนที่คลิกซื้อผ่านคุณ หรือถ้ามีคนชอบสไตล์การสอนของคุณ ก็อาจติดตามต่อ และซื้อคอร์สถัดไปในอนาคต ถ้าคุณชอบเขียน หรือชอบทำสรุปความรู้ ลองทำคู่มือเล็กๆ หรือชีตสรุปขายในกลุ่มเฉพาะทาง เช่น แม่ค้าออนไลน์ นักเรียน หรือพนักงานใหม่ ทำครั้งเดียว แต่คนโหลดซื้อต่อไปเรื่อยๆ ตัวอย่างจากต้น เขาไม่มีเวลาทำงานเสริมตอนเย็น แต่เขาเคยทำสรุปบทเรียนภาษาอังกฤษไว้ให้หลานอ่าน เขาจึงลองรวบรวมทำใหม่ให้เข้าใจง่าย และโพสต์ขายในกลุ่มติวสอบราชการ ขายในราคา 59 บาท ผ่านลิงก์ดาวน์โหลด นี่คือรายได้เสริมแบบ Passive แต่เกิดจากการใช้ของที่เรามีอยู่แล้วให้ทำงานแทนเรา ผลิตครั้งเดียว แต่ขายได้เรื่อยๆ และเมื่อทำต่อเนื่อง มันจะพาคุณไปถึงล้านแรกได้ แบบไม่ต้องแลกเวลาชีวิตเพิ่ม เทคนิคที่ 5 ลงทุนแบบ DCA และใช้ดอกเบี้ยทบต้น ถ้าคุณมีเงินเก็บแต่ยังไม่รู้จะทำอะไร ให้เงินทำงานแทนคุณ โดยการลงทุนแบบมีวินัย DCA คือการลงทุนทุกเดือนในสินทรัพย์เดิม เช่นกองทุนรวมดัชนี RMF SSF หุ้นพื้นฐานดี ETF หรือ REITs ไม่ต้องจับจังหวะตลาด แค่ลงทุนเท่าๆกันทุกเดือน คุณจะได้ราคาถัวเฉลี่ย และลดความเสี่ยงในระยะยาว ดอกเบี้ยทบต้นจะทำงานได้ดีในเวลา สมมุติคุณลงทุนเดือนละ 5,000 บาท ในกองทุนที่โตปีละ 8%ใน 7 ปี เงิน 350,000 จะโตเป็น 580,000 ถ้าลงทุน 10,000 บาทต่อเดือน จะได้เกิน 1 ล้านใน 7 ปี ต้นเริ่มลงทุนใน S&P 500 ผ่านแอป เขาลงทุนทุกวันที่ 5 ของเดือน ไม่สนใจตลาด แต่ทำเหมือนเดิมทุกเดือน ผ่านไป 1 ปี เงินเริ่มโตขึ้น เขาเข้าใจว่าพลังที่แท้จริงจะเริ่มทำงานในปีที่ 3 เขาตั้งเป้า DCA ไปเรื่อยๆ จนถึงล้านแรก เทคนิคนี้เปลี่ยนชีวิตได้ เพราะการลงทุนที่มีวินัยจะเปลี่ยนยอดเล็กๆ ให้เป็นเงินก้อนใหญ่ได้ ล้านแรกไม่จำเป็นต้องมาจากการทำงานหนัก แต่มาจากการปล่อยให้เวลาและดอกเบี้ยทำงานแทนเรา ล้านแรกอาจดูไกลในวันนี้ แต่มันจะใกล้เข้ามาทุกวัน ถ้าคุณเริ่มต้นเดินทีละก้าว คนที่มีเงินล้านไม่ใช่คนที่โชคดีที่สุด แต่คือคนที่รู้ว่าเขาต้องการอะไร และมีวินัยพอที่จะไปให้ถึง เทคนิคทั้งหมดที่คุณได้ฟัง อาจฟังดูธรรมดา แต่นี่แหละคือความลับของคนที่สำเร็จ ไม่ใช่สูตรลัด แต่คือระบบที่ทำซ้ำได้ ถ้าคุณตั้งเป้าให้ชัด ใช้เงินอย่างมีแผน ลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น สร้างรายได้เสริมแบบฉลาด แล้วปล่อยให้เงินโตตามกฎของเวลา ล้านแรกจะไม่ใช่แค่ความฝันอีกต่อไป มันจะเป็นของคุณ เพราะคุณเริ่มลงมือแล้วในวันนี้
สุดท้ายนี้ ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหาในช่อง Zero to Hero จุดไฟให้คุณได้ แวะกลับมาฟังอีกได้นะครับ ถ้าอยากให้กำลังใจกัน กดติดตาม กดไลค์หรือแชร์ต่อให้ใครสักคนที่คุณนึกถึง ทีมงานจะขอบคุณจากใจเลยครับ เราอาจเกิดมา zero แต่ทุกคนเป็นฮีโร่ในแบบของตัวเองได้ครับ โชคดีในทุกคนครับ สวัสดีครับ